สวัสดี สวัสดียามเย็น เอฟ ซี สวนพรประเสริฐทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาชำกิ่งตอนเบอร์จัมโบ้นะฮะ นี่นะฮะ กิ่งตอนใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้จะมาบอก อา วิธีการ ทำกิ่งตอนที่ดีนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ต้องมีรากนะฮะ เห็นไหมฮะ มีรากสมบูรณ์แบบนี้นะฮะ ถ้าเขามีรากอากาศแบบนี้นะครับ แล้วมีตาหน่อ ตาหน่อข้างกิ่งแบบนี้ฮะ ตรงนี้ระวังนะครับ อย่าให้แตกนะฮะ เพราะว่าเขาจะเป็น เป็นลำในอนาคตข้างหน้านะครับ แทงเป็นหน่อแล้วก็เป็นลำขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะ ตาตรงนี้ต้องสมบูรณ์นะฮะ กิ่งก็ประมาณ ใหญ่กว่านิ้วชี้หน่อยนะฮะ นะครับ เนี่ยฮะ ตาหน่อเขาต้องสมบูรณ์แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้มีสอง สองชั้นเลย สี่ตาหน่อ นะครับ ถ้าเราได้เง่าอย่างนี้ เอ้ย ขอโทษที ถ้าเราได้กิ่งพันธุ์อย่างนี้เรารับรองนะฮะ ว่าเป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์และ <coughs> ชำแล้วติดให้ผลผลิตแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คลิปสั้นๆจากสวนพรประเสริฐนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ